ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคิดดีมี EQ กับดร.ชุติมา วงษ์สวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงทักษะการคิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ทำยังไงให้เรามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เราก็ต้องฝึก คิดอะไรที่ใหม่ๆอะค่ะนะคะ คิดในสิ่งที่ เรา ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ ความคิดสร้างสรรค์มันเป็นความสามารถในการคิดริเริ่มสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ เคยคิดแคบๆก็คิดให้มันกว้างขึ้นไกลขึ้น คิดให้มันได้หลายๆในทิศทางอะค่ะ มันก็จะส่งผลกับการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ส่งผลกับการมองโลกของเราค่ะ คิดให้หลุด ออกจากกรอบความคิดเดิมๆนะคะ และความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นความเชื่อมโยงของวัตถุรอบตัวของสิ่งรอบๆตัวของเรานะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้เราแก้ปัญหาที่ยุ่งยากในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะ อันนี้คือความคิดสร้างสรรค์นะ ทีนี้องค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยถ้าจะฝึกนะคะ ก็ อาจารย์เคยไปเข้าคอร์สนะคะที่ต่างประเทศเนี่ย เขาก็ให้เวลา1นาทีนะคะเขาจะฝึกความคิดแบบแคล่วคล่องนะคะว่า เขาจะให้โจทย์มาว่าอ่ะ ก้อนอิฐใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยให้เวลา1นาทีโอ้เราก็ต้องเขียนใน1นาทีเราเขียนให้เร็วเร็วเลยนะคะนี่คือเป็นความแคล่วคล่องที่เราจะต้องในเชิงปริมาณนะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรได้บ้าง คิดแบบนี้จะทำอะไรได้บ้างถ้วยกาแฟที่ใช้แล้วจะทำอะไรได้บ้าง อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นความคิดที่แบบมันแคล่วคล่อง คิดคล่องคล่องฝึกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ลองฝึกลองมองดูนะคะ สิ่งรอบตัวของเราตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูซิว่า ให้เวลา1นาทีค่ะ พวกเนี้ยใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ บางท่านก็อาจจะต้องฝึกความคิดแคล่วคล่องด้านถ้อยคำนะคะ ซึ่งมันเป็นความสามารถของคนที่ใช้ถ้อยคำได้อย่างแคล่วคล่อง เพราะฉะนั้นก็ฝึกไปนะคะ อาจารย์เนี่ยไปทำอันนี้อันหนึ่งซึ่งแบบทำแล้วก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ ก็คือมีฮิวใจกับยายแก่แดด เชื่อไหมว่าอันนี้มันเป็นการฝึกความแคล่วคล่องเลยนะ มันต้องใช้ภาษาเนาะใช้ถ้อยคำนะ แล้วก็ฝึกไว้แล้วมันต้องคลิปนี้ต้องออกทุกวันนะก็ได้รับการต้อนรับพอสมควรนะ ก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ก็ชอบ แล้วก็ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะต้องคิด ให้คล่องแคล่วในด้านการเชื่อมโยงสิ่งนี้กับสิ่งนี้นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า อะไรดีล่ะ สมมุติว่าเราจะเอามือถือนะคะเอามือถือมาเอามือถือแล้วก็ ไมโครโฟนมือถือกับไมโครโฟนเชื่อมโยงสองอย่างเข้าด้วยกันสิคะมันจะได้เครื่องอะไร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฝึกเรียกว่าฝึกเชื่อมโยงฝึกหาว่าอันนี้รวมกับอันเนี้ยจะได้อะไรอย่างเช่นเอามือถือมารวมกับไมโครโฟนก็อนาคต วิทยากรก็จะทำไมคะอาจารย์ก็จะมีไมโครโฟนที่เป็นมือถือไปด้วยแล้วก็ดูรูป อะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะนี่คือการฝึกเชื่อมโยงนะคะซึ่งพวกเนี้ยมันต้องฝึกอะนะคะแล้วก็ ฝึกเสร็จแล้วก็ ทำเป็นประจำอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ความแคล่วคล่องเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะวันนี้พูดเรื่องความคิดสร้างสรรค์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าชอบก็บอกว่าชอบนะคะอาจารย์จะได้เล่าให้ฟังต่อไปนะคะในครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คิดดีมี EQ